ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชัน Thanks เพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ และวันนี้เราก็พบกันอีกครั้งในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย ตั้งแต่เปิดศักราชใหม่ปี 2566 ที่ผ่านมานี้เนี่ย ทีมงานตาณฑวะก็ได้ทำนายทายทักเรื่องดาวใหญ่ยกย้ายราศีไปแล้ว 2 ดวง นั่นก็คือดาวเสาร์และดาวมฤตยู ซึ่งโพสต์คลิปไปในช่วงเดือนมกรากับกุมภาไปแล้วนะครับ แต่มันก็ยังมีดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงที่จะยกย้ายราศีในช่วงเดือนเมษายน 2566 เราก็จะมาพูดถึงดาวดวงต่อไปนี้กัน ซึ่งคลิปนี้ก็จะโพสต์ในช่วงเดือนมีนาคมก่อนที่ดาวจะยกย้ายราศีนะครับ ซึ่งดาวดวงนี้ก็คือดาวพฤหัส ซึ่งจะยกเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 19 เมษายน 2566 เรามาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 8 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์ค่ะ
ปีนี้ดาวพฤหัสจะยกเข้าราศีเมษในวันที่ 19 เมษายน 2566 ซึ่งได้ทำเนียบราชาโชค แปลว่าสำคัญ และทับลัคนาดวงเมือง ดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ที่ให้คุณแบบนุ่มนวล ไม่โดดเด้ง แสดงผลไม่โลดโผนเหมือนกับดาวบาปพระเคราะห์ เมื่อดาวพฤหัสจรเข้าสู่ราศีเมษ บ้านเมืองของเราก็จะค่อยๆให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษา นักวิชาการ ศีลธรรม และระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆเพิ่มมากขึ้น สำหรับการพยากรณ์บุคคล ดาวพฤหัสบวกกับราชาโชคนั้นหมายถึง ผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ นักวิชาการ เกจิอาจารย์ บุคคลที่มีหลักการน่านับถือศรัทธาจะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้น
ในตอนนี้เราก็จะมาดูกันว่าคนที่มีลัคนาราศีสิงห์เมื่อดาวพฤหัสยกเข้าราศีเมษจะส่งผลอย่างไร ดาวพฤหัสในจรเข้าภพสุภะเป็นช่องส่ง โยกไม่ถึงลัคนาราศีสิงห์คือไม่ได้ส่งผลโดยตรงต่อวาสนาหรือว่าตัวตนของเจ้าชะตา แต่ส่งผลในด้านความคิด ความเจริญก้าวหน้า และผู้ใหญ่เจ้านายของเรา ในช่วงปีที่ดาวพฤหัสอยู่ที่ราศีเมษคนราศีสิงห์จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ครูอาจารย์ นักวิชาการ คนที่มีลักษณะเป็นดาวพฤหัสจะมาช่วยออกความคิดให้กับเรา ตัวเราจะระลึกนึกถึงผู้ใหญ่ หรือเรื่องคุณธรรมความดี คิดถึงหลักการ หรือเรื่องทางวิชาการต่างๆ ในช่วงปีนี้เราจะเรียนรู้สิ่งใดก็เจริญก้าวหน้าดีกว่าผู้อื่น เราจะวางตัวได้ดี วางตัวเป็นผู้ใหญ่ น่าศรัทธาและน่านับถือ
เมื่อดูตำแหน่งและทำเนียบของดาวพฤหัสกันแล้ว สิ่งสำคัญที่ต้องพิจารณาต่อไปก็คือ การโคจรของดาวพฤหัส เพราะลีลาการโคจรของดาวนั้นส่งผลต่อคำทำนายด้วย ดาวพฤหัสยกเข้าราศีเมษในวันที่ 19 เมษายน 2566 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 นับได้เป็นเวลา 1 ปี 11 วัน ทีมงานได้ทำเป็นตารางแสดงการโคจรของดาวพฤหัสในราศีเมษมาให้ดูกันแบบง่ายๆ ตามนี้นะครับ แถบสีเขียวเนี่ยคือช่วงที่พฤหัสโคจรเสริฐแถบสีฟ้าคือโคจรปกติ แถบสีส้มคือช่วงที่โคจรพัก และแถบสีเหลืองก็คือช่วงที่โคจรมน สรุปได้ว่าดาวพฤหัสในราศีเมษที่โคจร 1 ปี 11 วันนั้น โคจรปกติเนี่ย2ช่วงเท่ากับ 113 วัน หรือประมาณ 3 เดือนเศษ แล้วก็เดินมนไปอีก 132 วัน หรือว่า 4 เดือนเศษ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ลีลาการโคจรของดาวพฤหัสก็มักจะเป็นแพทเทิร์นเช่นนี้นะครับ ต่อมาเราก็มาดูผลของดาวรายปีดวงอื่นๆที่โยกถึงดาวพฤหัสและพยากรณ์ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลา1ปีที่ดาวพฤหัสอยู่ที่ราศีเมษมีดาวใหญ่1ดวงที่ยกย้ายราศีนั่นก็คือดาวราหูยกเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ช่วงก่อนที่ดาวราหูยกเราจะเห็นดาวพฤหัสร่วมราศีกับดาวราหูที่ราศีเมษ 58 เป็นดาวคู่ศัตรูพบกันเมื่อใดก็เกิดเป็นคดีความเป็นเรื่องที่ต้องใช้ทั้งทางโลกและทางธรรมทุกกระบวนท่าเข้ามาแก้ไขดาวคู่นี้จึงเป็นดาวคู่แห่งคนบ้าเพราะว่าทำทุกวิถีทางทำนายเหตุการณ์ทั่วไปได้ว่าในช่วง 19 เมษายนถึง 28 สิงหาคม 2566 นั้นจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นอาจจะเป็นคดีความเป็นเรื่องสุดๆที่ต้องใช้ทั้งความรู้ปัญญาและไหวพริบในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆเป็นเรื่องที่จะดำเนินไปจนถึงที่สุดจนกว่าจะสิ้นสุดเหตุการณ์จะดำเนินไปแบบไม่สามารถหยุดยั้งได้พอหลังวันที่ 29 สิงหาคม 2566 นั้นพฤหัสจะเริ่มเดินมนเหตุการณ์นี้ก็จะหายไปนอกจากดาวพฤหัสร่วมราศีกับดาวราหูแล้วก็ยังมีดาวเสาร์ที่โยกถึงทำให้เกิดเป็นกลุ่มดาว 587 ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นก๊กศักดินาฝ่ายมืดหรือบางตำราเรียกว่านรเกณฑ์ฝ่ายน้องทำนายเหตุการณ์ทั่วไปได้ว่าในช่วงวันที่ 19 เมษายนถึง 28 สิงหาคม 2566 นั้นจะเกิดกลุ่มบุคคลรวมตัวกันเป็นผู้ทรงอิทธิพลเช่นเจ้าพ่อมาเฟียผู้ที่มีอำนาจวาสนาสูงในฝ่ายมืดคือไม่ได้เป็นข้าราชการและไม่ได้มียศศักดิ์อะไรพอกลุ่มดาวนรเกณฑ์ฝ่ายน้องส่งผลดีโชติช่วงชัชวาลในเรื่องการเงินการทองพอหลังจากวันที่ 29 สิงหาคม 2566 พฤหัสก็เริ่มเดินมนทำให้ก๊กเหล่านี้แตกสลายหายไป
สำหรับคนราศีสิงห์จะได้รับผลกระทบจากดาวพฤหัสร่วมราศีกับดาวราหูที่ภพสุภะทำนายได้ว่าช่วงวันที่ 19 เมษายนถึง 28 สิงหาคม 2566 ให้ระวังจะมีคดีความเกิดขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย โดยเฉพาะคนที่มีราหูพฤหัสโยกถึงกันในดวงชะตากำเนิด ยิ่งต้องระวังให้มากเป็นพิเศษ จะมีเรื่องมีราวให้เราต้องคิดแบบสุดๆ ถ้ายังไม่สุดทางก็หยุดคิดไม่ได้ คิดเหมือนกับคนบ้าในบางครั้ง มีเรื่องความเจริญที่เราต้องใช้ทั้งความรู้และความสามารถ หรือใช้ทั้งปัญญาและไหวพริบ เพื่อให้มีความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้น สำหรับคนราศีสิงห์จะได้รับผลกระทบจากกลุ่มดาว 587 เป็นก๊กศักดินาฝ่ายมืดที่ภพสุภะปัตตนิทำนายว่าช่วงวันที่ 19 เมษายนถึง 28 สิงหาคม 2566 จะเกิดเรื่องราวขึ้นแบบสุดๆ ในเรื่องความเจริญก้าวหน้า ถ้าหากคนรักคนสนิทของเราตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาดและใจถึง ก็จะทำให้เรื่องความเจริญนี้มีความโชติช่วงชัชวาล ส่งผลดีเป็นเงินเป็นทอง ทำให้ได้มีอิทธิพลสูงกว่าผู้อื่น คนรักและเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ร่วมมือกัน ทำให้มีเงินมีทอง และทำให้มีอิทธิพลเหนือกว่าผู้อื่น
เมื่อดาวราหูยกย้ายไปราศีมีน ทำให้ดาวคู่พฤหัสราหูแยกออกจากกัน และก๊กศักดินาฝ่ายมืดก็สลายตัวไปด้วย จะเห็นดาวเสาร์โยกถึงดาวพฤหัสที่เป็นคู่ศัตรู ทำนายเหตุการณ์ทั่วไปได้ว่าวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ถึง 30 เมษายน 2567 จะเกิดความยากลำบากทุกทั้งกายและใจ ต้องใช้ทั้งความรู้ความอดทน เพื่อผ่านความยากลำบากนี้ไปให้ได้ แต่เมื่อพิจารณาการโคจรของดาวพฤหัสก็จะประกอบด้วยคำทำนายแบบเป็นช่วงๆดังนี้ เริ่มที่ช่วง 17 ตุลาคม 66 ถึง 8 มกราคม 67 เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสมน กลายเป็นว่าทายกลับจึงรู้สึกสบายไม่ยากลำบากเหมือนที่พูดเอาไว้ ช่วงที่ 2 คือช่วงวันที่ 9 มกราคมถึง 30 เมษายน 67 พฤหัสหายมน เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากจะกลับมาอีกครั้ง ต้องให้กำลังใจกันเพื่อที่จะฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านี้ไปให้ได้นะครับ
สำหรับคนราศีสิงห์ดาวคู่ศัตรูพฤหัสเสาร์เนี่ยจรเข้าภพสุภะปัตตนิทำนายว่าปี 2567 ช่วงวันที่ 9 มกราถึง 30 เมษาเป็นช่วงที่พฤหัสเดินปกติกับเดินพัก เจ้าชะตาก็จะมีความเหนื่อยยาก ต้องลำบากทั้งกายใจ ต้องใช้ทั้งความรู้และความอดทน เพื่อให้ผ่านพ้นอุปสรรคอันยากลำบากที่เกิดขึ้นกับเรื่องผู้ใหญ่เจ้านายและคนรักคนสนิท หรือเป็นเรื่องของความเจริญก้าวหน้าของคู่ครองหรือหุ้นส่วน
ก็ขอจบการพยากรณ์ในเรื่องเกี่ยวกับดาวพฤหัสในราศีเมษกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนท่านใดที่ฟังคำพยากรณ์มาแล้ว รู้สึกของตัวเองมันไม่ค่อยดี ต้องการจะเสริมดวงชะตาในเรื่องเกี่ยวกับดาวพฤหัสก็สามารถทำได้โดยการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ หรือการบูชาครู การทำพิธีไหว้ครู ทำบุญกุศลบริจาคเพื่อการศึกษา ก็จะช่วยส่งเสริมให้สิ่งเหล่านี้สูงส่งยิ่งขึ้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับดาวพฤหัส อย่างไรก็ดีดาวพฤหัสนั้นส่งผลดีในทางจิตใจและปัญญามากกว่าส่งผลทางวัตถุ โหราจารย์จึงกล่าวว่าปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส การบูชาครูบาอาจารย์ จึงไม่อาจจะส่งผลให้เราถูกหวยได้ แต่มีผลต่อทางจิตใจ สุดท้ายนี้ทีมงานตาณฑวะก็ขอให้ทุกท่านโชคดี และมีความสุขสมหวังทุกประการนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ